อืมกลับมาช่วงนี้มาดูเรื่องราวของลุงสมนิจอันนี้ก็เกิดขึ้นต่อเนื่องจากเหตุการณ์แผ่นดินไหวแล้วตึกสตงก็พังถล่มใช่ไหมฮะ
ค่ะ อืม
ลุงสมนิจคนนี้เนี่ยเป็นบุคคลที่หลายคนที่อ่านเรื่องราวของลุงสมนิจทางโลกออนไลน์แล้วเนี่ยหลายคนใจสลายนะ
ค่ะ คือดิฉันเนี่ยเห็นพาดหัวข่าวนะ ดิฉันไม่กดเข้าไปดูเลยเพราะว่าคือแค่เห็นพาดหัวข่าว
อืม ครับ
คุณลุงมานั่งรออยู่ตรงนี้ภรรยาท้องสี่เดือน
อืม ครับ
นะคะ ติดอยู่ในซากด้านในแล้วก็เฝ้ารอทุกวันว่าเมื่อไหร่จะออกมา
อืม ครับ
คือแค่เห็นพาดหัว
เออ
เราก็รู้สึกเศร้าใจแล้วนะเรารู้สึกว่าเราดำดิ่งแล้วอะ
สะเทือนใจนะ อืม
แต่ปรากฏมันโอละพ่อนี่
ใช่นะฮะคือต้นเรื่องเนี่ยลุงสมนิจคนนี้เนี่ยอย่างที่คุณปราดบอกอ่ะเขาร้องห่มร้องไห้ใช่ไหม
ค่ะ
บอกนักข่าวว่าภรรยาท้องสี่เดือนติดค้างอยู่ในตึกสตง
อืม
มีการเอาบัตรพนักงานของภรรยาเนี่ยมาโชว์นักข่าวด้วยเป็นตุเป็นตะเลยนะฮะแต่ทำไปทำมามันโอละพ่อตรงที่ว่าภรรยาที่ลุงนิดมาอ้างถึงเนี่ยสรุปแล้วเนี่ยเขาไม่ใช่ภรรยาของลุงนิดตัวจริงนะ
ค่ะ อืม
แล้วไม่รู้จักกับลุงนิดมาก่อนด้วย
ค่ะ
แล้วก็ยังมีชีวิตอยู่ไม่ได้ทำงานในตึกสตงตรงนั้นแต่อย่างใด
ค่ะ
นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยตัวของ ผู้หญิงที่เป็นผู้เสียหายถูกอ้างว่าเป็นภรรยาลุงนิดเนี่ยเขาก็มองว่ามันเป็นเรื่องของการหมิ่นประมาทก็ต้องเอาผิดกันนะฮะแล้วเรื่องของการรับเงินบริจาคอีกล่ะ หรืออาจจะมีเรื่องการฉ้อโกงแบบนี้ลุงนิดนี่ตอนนี้มีความผิดเต็มๆเพราะฉะนั้นตำรวจก็ตามหาตัวลุงนิดอยู่สุดท้ายไปควบคุมตัวได้แถวแถวหมอชิดนะ
ค่ะ
แล้วพอควบคุมตัวได้เนี่ยอลองไปฟังนะว่าทำไมลุงนิดถึงได้ก่อเรื่องทำไมถึงได้กุเรื่องแบบนี้เอาฟังดูนะครับ
ก็ขอโทษครับทุกคนครับทุกเพจ ผมไม่มีบัญชีบัญชีผมไม่มี กระเป๋าเอกสารผมหายหมดเลย
พี่
เหลือแต่บัตรประชาชนใบเดียว
มี เอทีเอ็ม ไหมที่จะไป แล้วถ้าเกิดประชาชนที่โอนตังเข้าบัญชีของลุงแล้วเนี่ยสามารถไปเบิกเงินมาได้ไหมเนี่ย
ไม่มีครับ ไม่มีครับผมไม่มีบัญชีผมไม่มี เอ ที เอ็ม ผมนี่มีพี่ผู้หญิงมาให้ผมสามร้อยผมซื้อผมยอมรับว่า
พี่ให้ตอนไหนเนี่ยสามร้อยเนี่ย
เมื่อใกล้ๆเจ็ดโมงผมก็ซื้อ
ใครคนให้
พี่ผู้หญิงเข้ามาที่ว่าเขามาดูดูดูที่ว่าที่ว่าเขาดูในข่าว
ที่มาดูมาดูมาดู
ไม่ละคำถามคือทำทำไมอ่ะ
ครับ อืม
คือไม่มี เอ ที เอ็มแบบว่าก็ไม่ได้เปิดรับบริจาคอะไร
ครับ
ก็มีผู้หญิงคนนึงเอามาเงินมาให้สามร้อยเอาแล้วคำถามคือลุงทำทำไม
อืม นี่นะฮะ
เออ
ก็ยกมือไหว้ขอโทษขอโพยแล้วก็ร้องไห้ด้วย
ร้องห่มร้องไห้ โอ้โห
เอ
คุณลุงต้องเอาโล่ตุ๊กตาทองแล้วนะ
อ บอกไม่มีเจตนานะนะฮะอันนี้เป็นจังหวะที่ทางพลตำรวจตรีนพสินธุ์ พูลสวัสดิ์นะครับรองผู้บัญชาการตำรวจนครบาลท่านก็พูดคุยกับนายสมนิดหรือลุงนิดนะฮะหลังจากไปจับกุมตัวได้ที่
ถามลุงแกแล้วนะครับ
หมอชิดช่วงค่ำของเมื่อวานที่ผ่านมาโดยทางท่านนพสินเนี่ยก็ยืนยันนะครับว่าจะต้องมีการดำเนินคดีกับลุงนิดทุกข้อหาที่พบความผิดนะครับแล้วก็ฝากเตือนไปยังพี่น้องประชาชนหรือบุคคลใดก็ตามที่จะใช้โอกาสช่วงที่มีผู้ประสบภัยเป็นเครื่องมือในการมาหากินแบบนี้การอ้างเหตุหลอกลวงสร้างความสงสารความเห็นใจเล่นกับความรู้สึกที่ต้องการทรัพย์สินหรือสิ่งอื่นใดจากการรับบริจาคอันนี้เนี่ยท่านเตือนนะว่ามันมีความผิดนะครับเป็นความผิดฐานฉ้อโกงประชาชน แล้วถ้าออกตามสื่อด้วยเนี่ยอันนี้จะมีความผิดตามพรบคอมพิวเตอร์มาตรา สิบสี่ เพราะฉะนั้นเนี่ยท่านนพสินก็เตือนว่าอยากให้ลุงนิดเนี่ยเป็นกรณีตัวอย่างว่าอย่าทำตาม แล้วการจากการค้นตัวลุงนิดนะฮะไปเจอบัตรบริษัทแห่งหนึ่งซึ่งอันนี้เป็นของผู้เสียหาย
ขอให้ทุกท่านออกมาแต่ผม ก็ขอโทษครับทุกคนครับทุกเพจ
ผู้หญิงที่ลุงนิดเขาอ้างว่า
ผมไม่มี บัญชีบัญชีผมไม่มี
ผู้หญิงคนนี้คือภรรยาเขา
ค่ะ
แต่ปรากฏว่าพอซักไปซักมาลุงนิดบอกว่า
เหลือแต่บัตรประชาชน
อ๋อบัตรเนี้ยเป็นบัตรที่เขาไปเก็บได้แถวถนนลาดพร้าว
ไม่มี
แล้วเก็บติดตัวไว้ตลอดเวลานะครับ
ไม่มีครับ
เพราะฉะนั้นยืนยันว่าคนในบัตรนี้ที่ตอนแรกลุงนิดอ้างว่าเป็นภรรยาไม่เป็นความจริงนะ
ค่ะ
ผู้หญิงในบัตรนี้ไม่ใช่ภรรยาของลุงนิดนะครับแล้วทางผู้เสียหายเขาบอกว่ามีการคืนบัตรพนักงานไปตั้งแต่ปี หกสอง จากการตรวจสอบพบว่าย้อนกลับไปเมื่อปี ห้าแปด เนี่ยลุงนิดเองเนี่ยแกมีประวัตินะในข้อหาขับรถตอนเมาสุรา แล้วก็อย่างที่บอกไปว่าหลังจากตำรวจควบคุมตัวได้ลุงนิดก็ยกมือไหว้ขอโทษผู้เสียหายขอโทษสื่อมวลชนขอโทษประชาชนแล้วก็ยืนยันอีกครั้งว่าไม่มีเจตนาที่จะหลอกลวงเอาลองดูอีกช่วงนะครับ
ชานีตลาดลาดพร้าว
เก็บได้เมื่อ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 ไหร่
เกือบปีที่แล้ว
อ๋อปีที่แล้วเคยรู้จักกันมาก่อนหรือไม่เนี่ย
นะ ก็ไม่รู้แต่ผมก็
แล้วไปอ้างเขาว่าเป็นภรรยานี่เจอตัวจริงแล้วขอโทษเขาหรือยัง
ครับ ขอโทษแล้วครับก็บอกว่าต่อไปนี้ผมผมขอโทษผมเป็นเรื่องผิด
โอ้โหเนี่ยเป็นตุเป็นตะขึ้นมาเลยอ่ะแล้วมันน่าเชื่อถือตรงที่ว่ามีบัตรพนักงานไงแล้วอ้างว่าคนในบัตรเนี่ยคือภรรยาเขาเนี่ยทำให้เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นหลายคนก็สะเทือนใจแล้วก็ให้ความช่วยเหลือลุงนิดไปนะครับโดยเหตุการณ์การควบคุมตัวลุงนิดเนี่ยมันสืบเนื่องมาจากช่วงเย็นของเมื่อวานที่ผ่านมาทางคุณกรวิภาหรือคุณมายอายุ
ค่ะ เออ
ยี่สิบห้า ปีผู้เสียหายนะเขาแจ้งความที่สน.บางซื่อหลังจากถูกลุงนิดคนนี้นำชื่อไปแอบอ้างว่าคุณมายเธอเป็นภรรยาของลุงนิดที่กำลังท้องสี่
ค่ะ
เดือน
อืม
ทำงานเป็นเสมียนโซนออฟฟิศชั้น สี่ ของอาคารสตง.ที่กำลังก่อสร้างอยู่และพังถล่มลงมาแล้วก็ร้องห่มร้องไห้ว่าณตอนนี้นี่นี่ตอนโชว์บัตรเนี่ยให้กับนักข่าวเนี่ยบอกไม่สามารถติดต่อภรรยาเขาได้นะครับเนื่องจากว่าภรรยาติดอยู่ใต้ซากตึกนะครับทำให้ประชาชนก็เกิดความสงสารบริจาคเงินให้เป็นจำนวนมากก่อนจะมารู้ทีหลังว่าโอละพ่อเป็นเรื่องที่กุขึ้นมาไม่เป็นความจริงนะครับหลังจากนั้นเนี่ยปรากฏว่าทางลุงนิดเนี่ยเขามีการคืนเงินให้กับผู้บริจาคแต่ทางตำรวจเนี่ยเขาบอกว่าความผิดในฐานฉ้อโกงอ่ะมันสำเร็จแล้วนะครับ
ค่ะ
ล่าสุดทางตำรวจได้ติดต่อหาผู้เสียหายให้มาแจ้งความเรื่องของฉ้อโกงแล้วนะฮะใครที่มีการบริจาคเงินไปเนี่ยอันนี้ก็เข้าข่ายฉ้อโกงเพราะว่าทางลุงนิดเนี่ยเขากุเรื่องขึ้นมานะครับ
ค่ะ อืม แล้วเรื่องนี้มันแดงขึ้นมาได้ไงรู้ไหม ก็ผู้หญิงคนนี้เขาก็ดูข่าวไงแล้วปรากฏว่า
อืม ครับ
คือเหมือนคุณแม่เขาอะไปเห็นว่าเธอเนี่ยมีรายชื่อ
เออ
ปรากฏว่าทางครอบครัวเขาก็เป็นห่วงสิคะว่าอ้าว
ครับ
ลูกตัวเองไปอยู่ในซากตึกนั้นได้ยังไงเธอก็บอกว่าไม่ใช่
อืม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  ครับ
เธอไม่ได้อยู่ และที่สำคัญ เธอเนี่ยไม่ได้เป็นเมียลุงนิด
เออ
และที่สำคัญเธอบอกว่าอะไรรู้ไหม
นี่แหละ ครับ
ถึงหนูจะไม่สวยเนี่ย แต่หนูเลือกนะคะ
โอ้โห
นี่
อันนี้ก็เป็นความในใจของทางคุณมายที่ถูกแอบอ้างนะครับ
ค่ะ
ขณะที่ทางหัวหน้างานของคุณมายเนี่ยก็บอกว่าทางคุณมายไม่ทราบเรื่องนะเพิ่งจะมารู้ช่วงกลางวันของเมื่อวานที่ผ่านมาก็เลยมาแจ้งความที่โรงพักนะครับแล้วก็อยากเตือนประชาชนบอกว่าอยากให้เสพข่าวอย่างมีสตินะให้ค้นหาความจริงอย่างละเอียดก่อนเพราะมันมีผลกระทบกับทางผู้เสียหายทั้งความรู้สึกรวมไปถึงครอบครัวของอ่าครอบครัวของคนที่ตกเป็นข่าวด้วยนะครับ ขณะที่ทางผู้เป็นแม่ของคุณมายเนี่ยที่เป็นผู้เสียหายก็บอกว่าได้รู้ข่าวนี้ตอนอยู่ที่โรงเรียนเพราะไปทำงานได้เอกสารแล้วก็รู้สึกช็อกอย่างที่คุณปราดบอกอะ่ะ
ค่ะ
คือตรงนี้แหละที่เรื่องมันแดงถูกไหม
ในสื่อ
อืม
ว่าผู้เป็นแม่มารู้ว่าเอ้าทำไมลูกสาวเนี่ยไปอยู่ในเหตุการณ์ตึกถล่มสตงด้วยเนี่ยนะฮะแล้วก็เลยคุยกับ
ต่างๆ ยืนยัน
ได้ยินไอ้นั้นมาก็ชื่นใจขึ้นมาหน่อยเนาะ
คนใกล้ตัวบอกว่า เดี๋ยวจะขอเข้าไปหาลูกที่กรุงเทพ
ว่ามีลูกยังมีชีวิตอยู่
แต่พอโทรไปหาแล้วคุยกับลูกสาวพบว่าอ้าว
ใจสลายทำอะไรไม่ถูก
ลูกสาวยังมีชีวิตอยู่คือใจนึงเนี่ยมันก็ดีใจใช่ไหมที่ลูกสาวไม่เป็นอะไรก็ใจชื้นขึ้นมาแต่อีกคำถามหนึ่งก็คือว่าแล้วทำไมลุงนิดเนี่ยถึงเอาชื่อลูกสาวไปแอบอ้างแบบนั้นเอาฟังเสียงผู้เป็นแม่หน่อยนะครับ
ค่ะ
มาแอบอ้างเนาะค่ะเนาะ ว่าลูกเราเนี่ยเสียชีวิตเพื่อที่จะอยากได้เงินในส่วนนี้นะคะ
รู้สึกว่า
ทำไมทำทำเกินไปหรือเปล่า
รู้สึก รู้สึกว่า คนเขาบริจาคตั้งเยอะแยะ
ใช่ไหมค่ะ
อืมอืม
นั่นแหละเพื่อที่จะอยากได้เงินในส่วนนี้น่ะนะทำไมคุณถึงทำแบบนี้น่ะนะ
อืม
ก็อยากให้เขาแบบ อุ้ยมีสามัญสำนึกหน่อยทำไมเอาชื่อของลูกเราไปแอบอ้างแบบนี้นะคะ
แล้วแล้วตอนนี้ได้โทรคุยกับน้องเขาอย่าง
โทรแล้วน้องกำลังออกมากับหัวหน้างานบอกว่าจะออกมาอ่าสถานีตำรวจมาแจ้งความมาแจ้งอะไรนี่แหละว่ามัน
แจ้งไว้เป็นหลักฐานเนาะ
เหตุการณ์มันเป็นยังไงค่ะไม่รู้จะไปพูดยังไง
เออนี่ฮะ จากลุงนิดคนเดียวเนี่ยมันกระทบไปถึงคนอื่นหมดนะครับเพราะฉะนั้นทางผู้เป็นแม่ก็เลยบอกว่าอยากให้ตำรวจดำเนินคดีกับลุงนิดให้ถึงที่สุดนะครับเพื่อให้เป็นเยี่ยงอย่างตอนนี้เนี่ยทางคุณมายผู้เป็นผู้เสียหายก็เข้าแจ้งความกับลุงนิดเหมือนกันแล้วก็อยากให้เอาผิดกับอีกหนึ่งอย่างก็คือบริษัทนะ บริษัทที่มีการทิ้งบัตรประจำตัวของพนักงานแทนที่จะเอาบัตรที่คืนไปทำลายทิ้งเพราะ
ค่ะ
ไอเหตุการณ์นี้เนี่ยบอกว่าบัตรที่ลุงนิดเขามีในมือเนี่ยบัตรมันหมดอายุตั้งแต่ปีหกสามแล้วอ่ะนี่นี่ไอ้บัตรใบนี้เนี่ยก็เลยมองว่าในเมื่อทางคุณไมค์เขาคืนบัตรให้กับทางบริษัทไปแล้วเนี่ยมันเป็นข้อมูลที่ถือว่าสำคัญเหมือนกันนะ
อืม ค่ะ
ทางบริษัทควรจะทำลายทิ้งซะไม่ใช่ว่าเอามาทิ้งแล้วมีคนไปเก็บได้แล้วก็มากุเรื่องแบบนี้นะฮะ
อืม ก็เป็นอีกหนึ่งประเด็นที่มันไม่ควรจะเกิดนะ
อืม ครับ
คือหน้างานเนี่ยเขาก็ลำบากอยู่แล้วนะ คือตอนนี้นักข่าวในพื้นที่เขาก็บอกกันว่า โอ้โห หน้างานวุ่นวายมากนะ
อืม
ไหนจะญาติจริง ไหนจะญาติปลอม
อื
ไหนจะคนที่อยาก
มๆๆๆๆ
จะไปเช็คอินเฉยๆก็มีนะ วุ่นวายไปหมดนะคะคุณผู้ชม
ครับ อืม